เมย์พนักงานออฟฟิศทำงานล่วงเวลากลางดึก ห้องทั้งชั้นเงียบสนิท มีเพียงแสงจากหน้าจอคอมส่องบนใบหน้าเธอ ดวงตาเริ่มล้า แต่เธอยังต้องพิมพ์รายงานให้เสร็จ ขณะขยับมือบนคีย์บอร์ด เมย์สังเกตเห็นภาพสะท้อนตัวเองในหน้าจอไม่ขยับตาม เธอขมวดคิ้ว ลองหันหน้าซ้ายขวา แต่เงาในจอกลับนิ่งราวกับภาพถ่าย เธอพยายามเช็ดหน้าจอ คิดว่าเป็นภาพค้าง แต่เมื่อปลายนิ้วสัมผัส เงาในนั้นกลับยิ้มให้เธออย่างช้าๆ ดวงตาในจอเต็มไปด้วยความเย็นเยียบ เมย์ตกใจจนเก้าอี้ล้ม เธอถอยห่าง แต่จอยังคงเปิดอยู่ และเงานั้นยื่นมือออกมาแตะกระจกจากอีกด้าน ราวกับกำลังจะออกมา ไฟทั้งห้องกระพริบแล้วดับลง เหลือเพียงหน้าจอสว่างวาบ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้น เงาในจอก้าวออกมาช้าๆ พร้อมใบหน้ายิ้มที่เหมือนเธอทุกอย่าง รุ่งสาวเพื่อนร่วมงานเปิดคอมของเมย์พบรายงานที่พิมพ์เสร็จเรียบร้อย แต่ไม่มีใครเห็นเมย์อีกเลย มีเพียงภาพสะท้อนในหน้าจอที่ยิ้มอยู่เสมอ ข้อคิด บางครั้งสิ่งที่เรามองเห็นในตัวเอง อาจไม่ใช่ตัวเราอีกต่อไป